สวัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย กรณีของคุณศรีสุวรรณจรรยาก็มีตัวละครขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากโดนพรจ่าพรสยบข่าวไป ตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ตัวละครนอกจากจะมีคุณศรีสุวรรณมีคุณเจ๋งดอกจิก มีคุณการ์ตูน แล้วก็มีคุณเอก นะคุณเอกอาจารย์เอกปากน้ำ แล้วตอนนี้ก็ยังมีเมียอาจารย์เอกนะที่โดน ไปบุกไปแล้วก็ยังไม่ได้จับนะแต่ก็ไปยึด บุกแบงอะไรทำนองนี้ แล้วก็ยังมีเมียของคุณศรีสุวรรณอีก โอ้โห แล้วก็ยังจะมีตัวการสำคัญอีก นะไม่จบง่ายๆบิ๊กเต่านั้น แกแบบเอาจริงเอาจังจริงงานนี้แจ้งเกิดเลย ทีเดียว คนชอบตำรวจแบบนี้แหละ กล้าพูด นะผมแต่ก็ดูกันไปต่อไปว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงมีเกจิ หลายคนก็บอกว่าคุณศรีสุวรรณหลุดก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้นะครับ ทางสายมูก็บอกว่าสิ่งที่คุณเจ๋งดอกจิก สาบาน ในวันแถลงข่าวเป็นผลครับ ไฟไหม้กระทรวงเกษตร ดีนะไหม้แค่ห้องเดียวนะครับโอ้โหถ้าไหม้ตึกนั้นทั้งตึกนะเสียดายมากเลยเพราะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะที่ตั้งกระทรวงนะ เป็น ที่ตั้งแบบโบราณมากเลย นะแล้วก็มีเรื่องราว เยอะแยะมากมายในกระทรวงเนี่ยนะครับผมเคยไป ชั้นเนี่ยไปชั้นที่ห้องไหม้นะครับตอนนั้นผม ไปช่วยงานท่านรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์ ก็เคยไปอยู่นั้นก็เลยนึกภาพออกเลย นะครับผมไฟไหม้แต่ไปห้องเดียวเท่านั้นเอง ก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์คำสาบานของเจ๋งดอกจิกหรือเปล่า ก็แสดงว่าคุณเจ๋งดอกจิกนั้นบริสุทธิ์หรือเปล่าแล้วก็ข้าการของกระทรวงเกษตรนั้น เป็นผู้ผิดหรือเปล่านี่เขาคุยไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับแต่ผมก็มาดูมาวิเคราะห์มาแล้วมัน อยู่ๆมันก็ไฟไหม้ได้ยังไงวะ ก็การสืบสวนสอบสวน คนที่มีความรู้ในด้านนี้ก็บอกว่ามันเกิดจากการลัดวงจรของการไปซ่อมแอร์ นั่นแหละก็ลัดวงจรแล้วก็เกิดประทุไฟขึ้นมา แล้วก็ดับได้ทันไง ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ ก็ดับไปแล้ว เพราะว่า ผู้กองธรรมนัสก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเอกสารอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอก หลายคนก็วิเคราะห์ว่าเอ้ย มันเกี่ยวกับเอกสาร ไอ้คดี ที่ เรื่องของอธิบดีกรมการข้าวหรือเปล่าเป็นเอกสารเรื่องเกี่ยวกับ อธิบดีกรมฝนหลวงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ตรวจสอบมาแล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาเอกสารไว้ตรงนั้นแล้วครับเขามีที่เก็บ เอาอีกที่หนึ่งคนละที่กันแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ย อย่างทนายของอธิบดีกรมข้าวบอกมันไม่เป็นห่วงเราเป็นห่วงแต่ใบแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ของรัฐโอ้อันนี้ก็ทนายตกข่าวนะครับทนายชื่ออะไรก็ไม่รู้นะมีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนคุณหน่อยปรึกษาทนายเดชาหน่อยตกข่าวเพราะการเซ็นหนังสือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมันไม่ได้อยู่ที่กระทรวงเกษตรครับ มันอยู่ที่กระทรวงอะไรอ่ะของคุณพีรพันธ์อ่ะ พีรพันธ์ดูแลกระทรวงอะไรวะ อ่ะ คุณพีรพันธ์ดูแลกระทรวงอะไรจำไม่ได้เว้ย นั่นมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น มันได้อยู่ที่กระทรวงเกษตร โหปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยเอาจริงโอ้ยบางทีใจเย็นๆนะพอเราคือเราไม่ค่อยได้ออกสื่อใช่ป่ะเวลาออกสื่อแล้วบางทีข้อมูลเราไม่ได้แม่นไงก็อย่าเพิ่งพูดอะไรไปบางทีพูดแล้วมันก็โอ้คนเขารู้อ่ะ เข้าใจป่ะ มันอยู่ที่กระทรวงที่คุณพีรพันธ์ดูแลอยู่กระทรวงอะไรวะ จำไม่ได้ละอาจจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีแหละอ้าวนั่นแหละ แล้วไงต่อ โอ้กระทรวงพลังงานบอกว่า ฮะกระทรวงพลังงาน น่าจะใช่เว้ยเพราะเขามาทำเรื่องพลังงานอยู่ สรุปแล้วก็ ไอ้เรื่องเอกสารไม่มีอะไรเสียหาย นะและเรื่องอาคารก็ไม่มีอะไรเสียหาย แต่มันก็จะเป็นเรื่อง ของ อาถรรพ์ การ สาบานหรือเปล่าเพราะคุณเจ๋งดอกจิกไม่ได้สาบานแบบว่าถ้าทำความผิดให้ตายหงตายหาให้ไม่เจริญเขาไม่สาบานแบบนั้นเว้ยเขาสาบานจบแล้วเขามีย้อนกลับไปถ้าเขาทำไม่ผิดใครมาใส่ร้านเขาจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเอ้ย ใช่ไหมเขาต้องระวังตอนนี้ผมก็เลย ไม่กล้าพูดถึงคุณเจ๋งดอกจิกไม่ดีเพราะว่าบางทีเกิดเขาไม่ผิดนะเขาบอกว่าเขาอ่ะ อุตส่าห์มาช่วยอธิบดีนะโอ้โหอธิบดีก็กลายเป็นงูเห่าไปเลย แต่ผู้กองธรรมนัสบอกไม่มีงูเห่าในกระทรวงเกษตรไม่มี มีแต่ มีแต่มังกรนะ ก็ต้องเปรียบเทียบกันไปอีกผมก็สงสารไอ้พวกสัตว์พวกนี้นะคือมันอยู่ของมันน่ะ และทุกสัตว์นะแม่งเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นน่ะ เอาจริง ไม่ว่าจะเป็นอินทรีไม่ว่าจะเป็นอีแร้งไม่ว่าจะเป็นมังกร ไม่ว่า จะเป็นงูเห่างูเหลือมงูจงอาง มันก็ล้วนจะเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นน่ะจะเป็นควายหมูหมากาไก่คืออย่ามาเทียบกันเลย อย่ามาเทียบกันเลยกูเป็นนู่นมึงเป็นนี่อย่าไปเทียบสรุปแล้วก็การเปรียบเทียบแบบนี้เป็นการด้อยค่าคนนะเว้ย เอาคนไปเทียบ อ่ะ กูเป็นเสือเว้ย มึงเป็นหมา เสือกับหมาแม่งก็เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งคู่อ่ะ อย่าไปเทียบอย่างนั้นเลยแล้วก็ ถ้ามันมีจิตใจนะ มันก็จะบอกว่ากูเป็นหมาแล้ว กูไปเป็นหมาดักหัวพ่อหาแม่มึงเหรอ อะไรทำนองนี้ เอาจริง อย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยเชื่อเดี๋ยวการเปรียบเทียบ อย่างนั้นน่ะมันก็เป็นการบ้าอำนาจเป็นการหลงตัวเองคิดว่าตัวเองแม่งสูงส่ง ไม่ใช่หรอก ไม่มีใครสูงส่งกับใครหรอกเว้ยมันอยู่ที่จิตใจเว้ยไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเว้ย อ่ะจะบอกให้ ผมรู้จักคนมาเยอะคนบ้านๆคนลากหญ้าเนี่ยจิตใจแม่งสูงส่ง กว่าไอ้คนแม่งใหญ่ๆโตๆเยอะแยะมากมายจะบอกให้ นะครับผมแล้วก็อย่ามา มีคำพังเพยยกตัวอย่างนู่นอยู่นี่เลยฟังแล้วแม่งรำคาญจริงๆจะบอกให้ฟังแล้วแม่งหมั่นไส้ ครับผม อ่ะสรุปก็มาดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นอะไรไหม กับคำสาบานของคุณเจ๋งดอกจิก นะครับผม หลายๆคนก็บอกว่า หลุดศรีสุวรรณหลุด แต่หลายคนก็บอกว่า คุก ก็ต้องมาดูกันเพราะว่า มันหักปากกาเซียนไปทั้งนั้นแหละครับเราไม่ได้ไปอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเราไม่เห็นหลักฐานเราไม่เห็นหนังสือเราก็ฟังตำรวจพูดฟังคนนู้นพูดฟังนี้แล้วเราก็มานั่งชานเอาแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็ฟันธง เราจะไปเก่งกว่าท่านผู้พิพากษาได้ยังไง ใช่ไหม นะครับผมโอเคครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ เล่มละ290นะครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่ผมเขียนมาเป็นเล่มที่37 ปีนี้ น่าจะปีนี้ไม่เกินปีนี้ปลายปี ก็เขียนหนังสือขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งเล่มที่38ชื่อว่า ธรรมะสไตล์กิจนะครับผม คอยติดตามกันแล้วกันตอนนี้ซื้อเล่มนี้ก่อน หน้าเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับ แล้วก็ติดต่อมาได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม พระนางพญาสยามครับรุ่นนี้ผมสร้างเอง ร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาอาจารย์ผมปลุกเสก3วาระครับวัดราชบุรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑป ให้บูชา290 บาทพุทธคุณก็คือเสริมสร้างบารมีครับ เงินเข้าทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึง1 นาทีแล้วก็ช่วยสั่งซื้อสินค้าผมด้วยครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งเสียค่าปรับไปคดีของคุณวินวศินเดี๋ยวเตรียมตัวไปสู้คดีกับของคุณอัจฉริยะอีกหนึ่งคดีนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ จนจบขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้